สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูตุ๊กอีกแล้วนะคะ หยุดอยู่บ้านไปนานเลย เหงากันหรือเปล่าคะ คิดถึงเพื่อนๆ และคุณครูหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆค่ะ หยุดอยู่บ้าน เด็กๆได้ช่วยคุณพ่อ คุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆกันหรือเปล่าคะ ถ้าใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ช่วยทำนะคะ ก็ยังไม่สายค่ะ เริ่มช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ เช่น หยิบของเล็กๆน้อยๆ เก็บของเล่นหรือหนังสือเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ ล้างรถ รดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆคงเคยให้คุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือนิทานให้เด็กๆฟังใช่ไหมคะ หรือบางครั้งเด็กๆอาจจะเห็นคุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือของตัวเอง ถ้าหนังสือเล่มหนาๆ เด็กๆคิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะอ่านหมดภายในวันเดียวหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่หมดเล่มแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราปิดหนังสือไป เราเปิดมาอาจจะไม่เจอหน้าที่เราอ่านค้างไว้ หรือเราอาจจะเปิดเลยหน้าได้ใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเราควรทำอย่างไรถึงจะเปิดหนังสือเจอหน้าที่เราอ่านค้างไว้คะ เก่งมากๆเลยค่ะ หาอะไรคั่นไว้ หรือหาสัญลักษณ์ติดเอาไว้ค่ะ วันนี้คุณครูตุ๊กจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าที่คั่นหนังสือเนี่ยมีหลายแบบ เช่น ที่คั่นหนังสือทำมาจากกระดาษ โลหะ ไม้ไอศกรีม และยังมีวัสดุอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่สามารถนำมาทำเป็นที่คั่นหนังสือค่ะ ซึ่งก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถออกแบบและประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือได้เองนะคะ จากวัสดุเหลือใช้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำที่คั่นหนังสือกันนะคะ เดี๋ยวเรามาขยับกล้ามเนื้อมือ ประกอบเพลง นิ้วโป้งมาเจอกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นิ้วโป้งมาเจอกัน เท้าโป้งไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วชี้มาเจอกัน สวัสดี จ้าถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วกลางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วนางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา ไปไหนมาเอ่ย หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ นิ้วก้อยมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วทั้งสิบมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี
เด็กๆพอที่จะขยับกล้ามเนื้อมือและร้องเพลงตามกันทันหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
นิ้วโป้งมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วชี้มาเจอกัน สวัสดีจ้า ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วกลางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วนางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา ไปไหนมาเอ่ย หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ นิ้วก้อยมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วทั้งสิบมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ขยับกล้ามเนื้อมือกันไปแล้วใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อมือของเด็กๆก็จะได้แข็งแรงขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กจะทำที่คั่นหนังสือจากกระดาษค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะ กระดาษสีหลากสีนะคะ เด็กๆสามารถเลือกสีตามใจชอบได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีนะคะก็ไม่ต้องกังวล เด็กๆสามารถใช้กระดาษเหลือใช้ก็ได้นะคะ นำมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สอง กาวค่ะ สาม พู่กันค่ะ พู่กันจะเอาไว้ทากาวนะคะ สี่ กรรไกรค่ะ ห้า ปากกาเมจิกค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำกระดาษที่ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มาพับครึ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นเราก็จะพับด้านบนลงมา ให้พอดีกับฐานด้านล่างนะคะ และก็พับแบบนี้ค่ะ กางส่วนที่พับครึ่งออก และก็พับตรงปลายลงไปค่ะ เราจะทำแบบนี้ให้เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ นี่ด้านแรกเสร็จไปแล้ว พับขึ้นไปอีกค่ะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กางออกพับส่วนตรงปลาย ลงไปด้านล่าง พับให้พอดีพอดีนะคะ มันจะได้ไม่โป่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปตกแต่งหน้าตา เราจะติดหูกันก่อนนะคะ เมื่อติดหูแล้ว คุณครูตุ๊กก็จะนำตามาติด แต่ถ้าเด็กๆไม่มีตาแบบนี้ ไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กๆใช้ปากกาเมจิกวาดตาเลยค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาติดฟันและปากกันนะคะ เอ เด็กๆคิดว่ายังขาดอะไรอีกคะ ใช่แล้วค่ะ จมูกกับหนวดของกระต่ายนั่นเอง นี่ที่คั่นหนังสือของคุณครูตุ๊กนะคะ เป็นรูปกระต่ายค่ะ เอาไว้สำหรับคั่นหนังสือนะคะ เวลาเด็กๆคั่นหนังสือก็ นี่เลย แบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆอ่านหนังสือไม่หมดเล่ม ก็คั่นไว้ เวลาเปิดก็จะเจอหน้าที่เราอ่านค้างเอาไว้นั่นเองค่ะ เอ คุณครูตุ๊กอยากเห็นที่คั่นหนังสือของเด็กๆแล้วล่ะค่ะ ว่าที่คั่นหนังสือของเด็กๆจะเป็นแบบไหน เด็กๆช่วยออกแบบและประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือ เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย